สวัสดีครับ แล้วพามาดูตู้แอร์อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นตู้แอร์สเปคก็3 เมตรครับปาก3 เมตร คันนี้ช่วงล่างเท่าไหร่มันยาวอ่ะ โซ่50เหรอ
โซ่49นะ
49เฟือง29ไหมนี่
เฟือง29ล้อนำ20
เฟือง29ล้อนำ20ช่วง เลื่อยดี3ช่วงล่าง12ไหม
เป็นกระเทยไง
นะครับเครื่องก็สุดฮิตครับ JO ครับ
เจทู260
J2 อ่ะโหโฆษณาไป JO แล้ว
อันนี้เจทูแท้เลย260
ตัวนี้260ครับ J2 แท้นะครับปั๊มอะไรนี่
ปั๊มอะ ปั๊มไอ้นี่คาวาซากิ
ปั๊มของคาวาซากิครับ
25มั้ง
คาวาซากิ เขาว่าเบอร์25ครับ นี่ครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับพวก ปงเรื่องปั๊มอะไรพวกนี้นะครับก็ดูเอาครับก็รีวิวนะครับ รีวิวให้พี่ๆน้องๆดูนะครับก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่นะครับที่อยู่นะครับตระกลูทองนะครับ นี่ครับตระกลูทองนะครับตระกูลรถเกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ยก็รับจ้างเกี่ยวข้าวทั่วไทยนะครับที่ไหนมีข้าวก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรนะครับ ตัวนี้เป็น G2 นะครับ เป็นเครื่อง J2 แท้นะครับ260นะครับเขาบอกนะครับ ช่วงล่างนะครับ49นะครับ49มอเตอร์ก็ ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้ของอะไรแต่เป็น ห้อง12นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับมอเตอร์นะครับไม่เยิ้มนะครับตัวนี้น่าจะหลายปีแล้วนะครับตัวนี้คันนี้ อายุน่าจะเยอะกว่าเขานะครับตัวนี้ก็เป็นตู้แอร์เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตู้แอร์สภาพ ครับล้อนำ20ล้อนำ20ช่วงล่าง D3 นะครับ ช่วงล่าง D3 สตือ29นะครับ
80นะคันนั้นอะขายแน่
ครับคันนี้เขาบอกว่า80ครับ80ขายครับใครสนใจนะครับมีจอดอยู่ที่นี่3คันนะครับ มี จอดอยู่ที่นี่3คันนะครับ3คันนะครับ3คันตัวนี้จะใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับท่อพาดอุ้มนะครับ ตระกลูทองนะครับ นี่ครับ2,800นะครับนี่ครับ เขาบอกว่า80ครับคันนี้80ขายนะครับคันนี้นะ80นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับนี่ครับสภาพ80นะครับถ้าถามผมนะผมว่าโอเคเลยนะครับ80ตู้แอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ สภาพนี้80นะครับนี่ครับ ตู้แอร์ด้วยนะครับ ท่อสวิง180ไหมนี่ ท่อสวิง180ไหม สวิงไล่180เหมือนกัน ท่อสวิง180นะครับ ระบบสายพงสายพานนะครับ นี่ส่วนคันนี้นะครับหม้อน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ หม้อน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็โดยรวมก็ โอเคครับเป็นเลด นี่ครับ ระบบวางปั๊มเพิ่มสายพาน ครับ จะพาไปดูตู้แอร์ข้างบนกันนะครับ ระบบตู้แอร์นะครับ คันนี้ก็ นี่ครับก็ไม่ได้เน้นนะครับ ไม่ได้เน้นหวือหวาอะไรมากมายนะครับนี่ครับ แอร์นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับก็ทักเฟซเข้ามาได้นะครับสนใจ ติดต่อสอบถามเลยนะครับ พวกปล่อย พวงปล่อยท่อนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปล่อยตรงปล่อยท่อนะครับ ตัวเดิน ซ้ายขวา นี่ครับ ตัวนี้เข้าใจว่า น่าจะเป็นข้างนะน่าจะไปด้วยนะครับเนี่ย ใครถนัดฝั่งซ้ายก็จับนู่นได้นะครับ นี่ครับจับสองมือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับข้างในนะครับตู้แอร์คันนี้นะครับ นี่ครับ บอกสวยครับสภาพนะครับ ก็อุ้มก็ใหญ่นะครับอุ้ม คันนี้น่าจะ2 ตันกว่า2 ตันกว่าถึง3นะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ80นะครับเพราะว่าคันนี้นะครับ80นะครับ ตอนนี้นะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับตู้แอร์นะครับ80ได้ตู้แอร์ด้วยนะครับ เนี่ยระบบตู้แอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่วงล่างนะครับ สนใจคันนี้นะครับ นี่ครับ ระบบสเตอร์ตรงนี้นะครับก็ทำใหม่นะครับทำเป็นเกลียวนะครับ กำลังฮิตนะครับสุดฮิตนะครับที่ ช่องใหญ่เขารีวิวไปนะครับตัวนี้นะครับทำเป็นเกลียวนะครับ เขาไม่ทำเป็นริมนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกแบบนะครับ เหมือนอู่ใหญ่ที่เขาทำกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ช่วงล่างนะครับ เป็น roller นะครับ roller D3 นะครับ สเตอร์29นะครับล้อนำ20นะครับ สเตอร์29ล้อนำ20อง4 6 8 9ล่าง9นะครับบน2นะครับ ช่วงล่างก็ นี่ครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับก็สวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ